You don't want to wake up, do you?
คุณเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมว่า ถ้ามีใครสักคนหรือบางสิ่ง มองเข้ามาในชีวิตมนุษย์ของเรา เขาจะเห็นอะไร ความอบอุ่น ความเห็นอกเห็นใจ หรือในอีกมุมหนึ่ง ความเปลี่ยวเหงา และความเปราะบางที่ซ่อนอยู่ลึกๆกันแน่ หนัง Under the Skin ปี สองพันสิบสาม ของผู้กำกับโจนาธาน เกรเซอร์ ไม่ได้เล่าแบบตรงไปตรงมา ไม่ได้บอกชัดๆว่านางเอกคือใคร มาจากไหน หรือทำไมต้องทำในสิ่งที่ทำ แต่กลับใช้สายตาของสิ่งแปลกปลอม มาส่องสะท้อนโลกของมนุษย์ จนเรารู้สึกว่าเหมือนกำลังถูกเฝ้าสังเกต ถูกแยกชิ้นส่วน และถูกตั้งคำถามกลับว่า ความเป็นมนุษย์ จริงๆแล้วหมายถึงอะไรกันแน่ สิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้ตราตรึงก็คือการตีความที่เปิดกว้าง การเล่าเรื่องที่มินิมอล พูดน้อยแต่ทรงพลัง และการแสดงที่ทั้งเย้ายวนและเยือกเย็นของ Scarlett Johansson ในบทของหญิงสาวลึกลับ ผู้ดึงดูดเหยื่อเข้าสู่ความมืดมิดโดยที่ไม่อธิบายได้ นี่ไม่ใช่แค่หนังไซไฟ ไม่ใช่แค่หนังสยองขวัญ แต่มันคือปรากฏการณ์การรับชมที่ค่อยๆซึมเข้ามาใต้ผิวหนัง ตามชื่อเรื่อง Under the Skin จนคนดูไม่อาจปฏิเสธได้ว่า เราเองก็อาจเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองนี้ด้วย Part หนึ่ง ผู้หญิงจากนอกโลก ผู้กำกับ นักแสดงและรางวัล Under the Skin ออกฉายในปี สองพันสิบสาม เป็นผลงานการกำกับของโจนาธาน เกรเซอร์ ผู้กำกับชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียงงานโฆษณาและมิวสิกวิดีโอ ก่อนหน้านี้เขายังทำหนังยาวมาแล้วสองเรื่องคือ Sexy Beast ปี สองพัน และ Birth ปี สองพันสี่ แต่ Under the Skin ถือว่าเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่และเป็นเอกลักษณ์ที่สุดของเขา สิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้โดดเด่นคือการเล่าเรื่องแบบมินิมอลและการทดลอง experimental ใช้ภาพและเสียงมากกว่าคำพูด หนังแทบไม่มีบทสนทนามากมาย แต่สร้างอารมณ์และความหมายผ่านสายตา การกระทำ และบรรยากาศที่ทั้งเยือกเย็นและน่าขนลุก ในด้านนักแสดง แน่นอนว่าคนที่แบกทั้งเรื่องคือ Scarlett Johansson ซึ่งในตอนนั้นกำลังเป็นดาราฮอลลีวูดแถวหน้าจากบท Black Widow ในจักรวาล Marvel แต่การมารับบทหญิงสาวลึกลับใน Under the Skin ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญ เพราะแทบจะไม่มีบทพูดเลย แต่เธอต้องใช้ภาษากาย สีหน้า และสายตา ถ่ายทอดทั้งเสน่ห์ ความว่างเปล่า และความสับสนของตัวละครไปพร้อมกัน อีกองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดคือ ดนตรีประกอบโดยมิคาเลวี ศิลปินรุ่นใหม่ที่ตอนนั้นยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากพอ แต่หลังจากทำเพลงเรื่องนี้ เธอก็รับคำชมอย่างล้นหลาม เพลงของเธอทั้งหลอน ลึกลับ และทำให้หนังทรงพลังยิ่งขึ้น ในแง่รางวัล การยอมรับ Under the Skin เข้าฉายครั้งแรกใน Venice Film Festival ปี สองพันสิบสาม และแม้ว่าเสียงวิจารณ์จะแบ่งออกเป็นสองขั้ว บางคนชมว่าผลงานชิ้นเอก บางคนก็บอกว่าดูไม่รู้เรื่อง แต่เมื่อเวลาผ่านไป หนังก็ได้รับการยกย่องมากขึ้นเรื่อยๆ ถึงขั้นติดโผ ถึงขั้นติดโผหนึ่งในหนังที่ดีที่สุดแห่งทศวรรษปี สองพันสิบ จากหลายสำนัก เช่น The Guardian บี บี ซี Culture และ Sight and Sound พูดง่ายๆ คือ แม้มันจะไม่ใช่หนังที่ทำรายได้ถล่มทลาย แต่ Under the Skin กลายเป็นหนังที่มีสถานะคัลต์และถูกพูดถึงในแง่ศิลปะการเล่าเรื่องและตีความอย่างต่อเนื่อง Part สอง เครื่องจักรนักล่า การล่าเหยื่อในความมืด หนังเปิดมาด้วยภาพเหนือจริง ความมืด เสียงดนตรีที่บีบคั้น และแสงรูปวงกลมที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น คล้ายดวงตา หรือเลนส์กล้องที่กำลังถูกประกอบขึ้นมา เราไม่รู้แน่ชัดว่ามันคืออะไร แต่สิ่งนี้สื่อถึงการกำเนิดของตัวละครหลัก หญิงสาวลึกลับ Scarlett Johansson ทันทีหลังจากนั้น เราได้เห็นชายคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์ในความมืด เขาเข้าไปเก็บร่างผู้หญิงคนหนึ่งที่หมดสติหรืออาจจะตายแล้วในป่าข้างถนน ก่อนนำร่างนั้นไปมอบให้หญิงสาวลึกลับ ซึ่งตอนนี้ยังเหมือนว่างเปล่า หญิงสาวถอดเสื้อผ้าร่างนั้นออกในห้องขาวโพลน ราวกับยืมร่างหรือรับอัตลักษณ์ใหม่จากผู้หญิงคนนั้น ก่อนจะสวมวิกผมสีดำ ใส่เสื้อผ้าที่ดูธรรมดาแต่มีเสน่ห์เย้ายวน เธอจ้องร่างเปลือยเปล่าของหญิงสาวผู้ตายอย่างไร้อารมณ์ นี่คือสัญญาณแรกว่าตัวละครนี้ไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่สวมร่างมนุษย์ จากนั้นเรื่องราวก็พาเข้าสู่ภารกิจการล่า หญิงสาวขับรถตู้ขาวตระเวนไปทั่วเมือง กล้องถ่ายทำใช้เทคนิคพิเศษคือกล้องซ่อน ทำให้บรรยากาศดูสมจริงมาก เพราะ Scarlett Johansson เข้าไปคุยกับผู้ชายบนถนนที่ไม่รู้ตัวว่ากำลังถูกถ่ายอยู่จริงๆ เธอถามคำถามพื้นฐานที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร เช่น คุณอยู่คนเดียวหรอ มีครอบครัวรออยู่ไหม คืนนี้จะไปไหน แต่แท้จริงแล้วคำถามเหล่านี้คือการคัดกรองเหยื่อ ถ้าชายหนุ่มคนนั้นไม่มีคนรอ ไม่มีเพื่อน ไม่มีใครที่จะตามหาเมื่อเขาหายไป เขาก็จะกลายเป็นเป้าหมาย เมื่อเธอพาพวกเขาไปสถานที่ลึกลับ ประตูธรรมดาจะเปิดไปสู่ห้องมืดสนิท พื้นดำมันวาวเหมือนของเหลว ขณะที่เธอเดินนำเข้าไป เหยื่อที่ถูกสะกดด้วยเสน่ห์ก็จะตามไปโดยไม่รู้สึกระแวง ทีละก้าว ผู้ชายจะค่อยๆจมลงในพื้นเงาสีดำ จมทั้งร่างกายลงไปใต้ผิวน้ำมืด โดยที่หญิงสาวยังคงก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างเฉยชา เหยื่อหายไปในความมืดเหมือนถูกกลืนเข้าไปในมิติที่ไม่อธิบายได้ นี่คือกลไกการล่าที่เธอทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดึงผู้ชายเข้ามา ใช้เสน่ห์เป็นกับดัก และปล่อยให้พวกเขาถูกทำลายกลายเป็นเพียงซาก และตลอดครึ่งแรกของหนัง สิ่งที่เรารับรู้คือความเย็นชาและไร้อารมณ์ของเธอ เหมือนเธอเป็นแค่เครื่องจักรที่ถูกส่งมาทำหน้าที่เท่านั้น
When was the last time you touched someone?
Part สาม รอยร้าวแรก เมื่อเธอเริ่มสับสนกับความเป็นมนุษย์ หลังจากช่วงแรกที่หญิงสาวทำหน้าที่เหมือนเครื่องจักรนักล่า ขับรถออกล่า พาเหยื่อเข้าสู่ห้องมืด และปล่อยให้พวกเขาถูกกลืนหายไป ทุกอย่างดูเหมือนจะดำเนินไปตามกลไกเดิมๆ แต่แล้วก็เกิดรอยร้าวแรกที่ทำให้ภารกิจเริ่มเปลี่ยนแปลง หนึ่งในเหยื่อของเธอคือชายที่มีความพิการทางใบหน้า ใบหน้าของเขาผิดรูปจนดูแตกต่างจากคนทั่วไป ทว่ากลับเป็นฉากที่เต็มไปด้วยความเงียบงันและความสงสารมากกว่าความน่ากลัว เขาไม่ได้เป็นเหยื่อที่น่าหวาดกลัว แต่กลับทำให้คนดูและแม้กระทั่งตัวเธอเองเริ่มรู้สึกแปลกออกไป เมื่อเธอถามคำถามเดิมๆ เช่น มีใครรออยู่ที่บ้านไหม เขาตอบกลับอย่างซื่อตรงว่าไม่มี คำตอบนั้นทำให้ห้องเงียบลงราวกับมีอะไรบางอย่างกระแทกใจผู้ชม และแม้เธอจะพาเขาสู่ห้องมืดเหมือนทุกครั้ง แต่เธอกลับลังเล แทนที่จะปล่อยเขาให้จมลงอย่างสิ้นเชิง เธอกลับปล่อยตัวเขาออกมา นี่คือครั้งแรกที่เธอไม่ทำตามหน้าที่ รอยร้าวนี้เล็กแต่สำคัญ มันบอกเราว่า เธอเริ่มรับรู้ความเปราะบางของมนุษย์มากขึ้น และไม่ใช่เพียงแค่เหยื่อคนนั้นเท่านั้น ความเปลี่ยนแปลงของเธอยังปรากฏในชีวิตประจำวันด้วย เช่น เวลาที่เธอมองผู้คนตามถนน เธอไม่ได้มองพวกเขาแค่เพียงวัตถุในการเก็บเกี่ยวอีกต่อไป แต่เธอมองด้วยความสงสัย เหมือนอยากเข้าใจว่าคนเหล่านี้รู้สึกยังไง ฉากสำคัญอีกฉากหนึ่งคือ ตอนที่เธอสะดุดล้มกลางถนน และมีคนกลุ่มหนึ่งเข้ามาช่วยพยุง เธอนิ่งเงียบไปชั่วขณะ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เธอถูกแตะต้องด้วยความห่วงใย ไม่ใช่การล่า ไม่ใช่การเอาเปรียบ แต่เป็นการช่วยเหลือโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เธอเริ่มมองโลกมนุษย์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากนักล่าไร้หัวใจ เธอกำลังก้าวเข้าสู่เส้นทางที่ซับซ้อน การพยายามเป็นมนุษย์ Part สี่ การหลีกหนีและความพยายามใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์จริงๆ หลังจากที่เธอเริ่มลังเลและปล่อยเหยื่อบางคนไป หญิงสาวก็เหมือนขัดคำสั่งจากสิ่งที่ส่งเธอมายังโลกใบนี้ เธอไม่ได้เป็นเพียงนักล่าอีกต่อไป แต่เริ่มเส้นทางใหม่ การลองใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์จริงๆ เธอเดินทางออกจากเมือง ออกจากเส้นทางการล่า และเข้าไปในพื้นที่ชนบท หิมะ ป่าไม้ และบ้านเรือนที่แปลกตา สายตาของเธอไม่ได้มองผู้ชายเป็นเหยื่ออีกต่อไป แต่กลับเต็มไปด้วยความสงสัยใคร่รู้ เธอเหมือนเด็กน้อยที่เพิ่งเกิดใหม่ กำลังมองโลกด้วยสายตาไร้เดียงสา มีฉากหนึ่งที่สะเทือนใจมาก เธอลองเดินเข้าไปในร้านอาหารและสั่งเค้กช็อกโกแลต เมื่อเธอตักเข้าปากเพียงคำเดียว เธอกลับรีบอาเจียนออกมาทันที ฉากนี้บอกเราว่า ถึงเธออยากจะใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ แต่ร่างกายและตัวตนของเธอไม่สามารถย่อยประสบการณ์แบบเดียวกับคนอื่นได้ ไม่นาน เธอได้พบชายคนหนึ่งที่แตกต่างออกไป เขาอ่อนโยน อดทน และพยายามช่วยเหลือเธอจริงๆ เขาเชิญเธอไปที่บ้าน พาไปเดินเล่น พูดคุยอย่างสุภาพ ต่างจากชายคนอื่นๆ ที่มักมองเธอด้วยความใคร่ทางกายเพียงอย่างเดียว ฉากที่น่าจดจำคือ ตอนที่เขาพาเธอไปที่ปราสาทร้าง เธอเดินตามเขาอย่างเชื่อใจ และเป็นครั้งแรกที่เธอไม่รู้สึกเหมือนเป็นนักล่า แต่เหมือนจะเป็นมนุษย์ที่อยากเรียนรู้ความรัก ในที่สุดความสัมพันธ์ก็พัฒนาไปถึงขั้นที่ทั้งสองพยายามจะมีความใกล้ชิดทางกายกัน แต่สำหรับเธอแล้วทุกอย่างกลับเต็มไปด้วยความสับสน ความหวาดกลัว เพราะร่างกายที่เธอสวมอยู่ไม่ตอบสนองแบบมนุษย์จริงๆ ฉากนี้สะท้อนให้เห็นอย่างเจ็บปวดว่า ถึงแม้เธอจะพยายามเป็นมนุษย์มากแค่ไหน แต่สุดท้ายเธอก็ยังเป็นคนนอกที่ไม่มีวันหลอมรวมได้จริงๆ และนี่คือช่วงเวลาที่ทั้งงดงามและสะเทือนใจที่สุดของหนัง เพราะมันแสดงให้เห็นว่าความปรารถนาที่จะเป็นมนุษย์ของเธอนั้นจริงใจ แต่ความเป็นจริงกลับไม่เคยอนุญาตให้เธอหลุดพ้นจากผิวหนังที่เป็นเพียงเปลือกเท่านั้น
Come to me. You think I'm pretty?
Aye, you're gorgeous.
Part ห้า ใต้หน้ากาก การเผชิญหน้ากับความเปราะบาง หลังจากที่ความพยายามใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ไม่ประสบความสำเร็จ หญิงสาวก็ดูเหมือนจะหลงทาง ทั้งในโลกมนุษย์และในตัวตนของเธอเอง เธอเดินลึกเข้าไปในป่า เหมือนกำลังจะหลบหนีทั้งภารกิจและจากตัวเอง ความเงียบสงัดของธรรมชาติ เธอได้พบกับชายแปลกหน้าในป่า ตอนแรกเขาดูเหมือนจะเป็นคนใจดีที่พร้อมจะช่วยเหลือ แต่ไม่นาน ความจริงก็ถูกเปิดเผย เขาไม่ได้มีเจตนาดีเลย หากเต็มไปด้วยความใคร่และความรุนแรงที่ซ่อนอยู่ใต้หน้ากากของความเป็นมนุษย์ เขาพยายามเข้าหาเธอด้วยท่าทีที่บีบบังคับและใช้กำลัง นี่เป็นครั้งแรกที่เธอไม่ได้อยู่ในฐานะนักล่า แต่กลายเป็นเหยื่อของความรุนแรงทางเพศที่แทบจะผู้หญิงทุกคนในโลกเผชิญ เธอพยายามหนี แต่ชายคนนั้นก็ตามทัน และในช่วงที่ร่างกายของเธอถูกบังคับให้ล้มลง ผิวหนังที่เธอสวมอยู่ก็เริ่มฉีกขาด เผยให้เห็นร่างจริงของเธอที่ดำและเป็นเงาไม่ใช่เนื้อของมนุษย์ นี่คือช่วงเวลาที่ทั้งน่ากลัวและน่าสงสารที่สุด มันเปิดเผยว่าสิ่งที่เธอพยายามปกปิดมาตลอดแตกออก และโลกมนุษย์ไม่ได้มองเธอเป็นสิ่งที่สวยงามอีกต่อไป แต่เป็นสิ่งที่ประหลาดที่ไม่น่าอยู่ร่วม เมื่อชายคนนั้นเห็นร่างจริงของเธอ เขาไม่ได้หยุดด้วยความสงสาร แต่กลับเลือกที่จะใช้ความรุนแรงขั้นสุด เขาราดน้ำมันและเผาร่างเธอทั้งเป็น ในวินาทีสุดท้าย ขณะที่ไฟกำลังลุกไหม้ทั่วร่าง เราเห็นใบหน้ามนุษย์ที่เธอสวมไว้ค่อยๆ หลุดออกจากเปลวเพลิง เหลือเพียงร่างเอเลี่ยนสีดำที่จ้องมองขึ้นไปบนฟ้า ราวกับจะถามว่า นี่คือชะตากรรมที่หลีกหนีไม่ได้ใช่ไหม เถ้าถ่านค่อยๆลอยขึ้นสู่ฟ้า และเสียงดนตรีที่หลอนจับใจของเมคาแลวีดังขึ้นอีกครั้ง ราวกับปิดฉากเรื่องราวด้วยความโหดร้ายและความเปราะบางของสิ่งที่พยายามจะเป็นมนุษย์แต่ไม่อาจเป็นได้ นี่คือหนึ่งในฉากที่ทั้งเจ็บปวดและทรงพลังที่สุดของหนัง เพราะมันบอกเราว่าต่อให้เธออยากมีหัวใจแบบมนุษย์มากเพียงใด โลกใบนี้ก็ไม่อาจ ไม่เคยเปิด พื้นที่ให้เธออยู่ร่วมได้จริงๆ
No, no, no. So you live alone?
Yes.
B, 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 bar.
Part หก ใต้ผิวหนังคืออะไร สิ่งที่ทำให้ Under the Skin แตกต่างจากหนังไซไฟเรื่องอื่น ๆ คือมันไม่เคยสนใจจะอธิบายว่า เธอมาจากไหน ภารกิจคืออะไร และใครส่งเธอมายังบนโลก แต่เลือกที่จะเล่าประสบการณ์และสายตาของสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์แทน ในตอนแรก เธอทำงานเหมือนเครื่องจักรล่อผู้ชายเข้าสู่ความตายอย่างไร้ความรู้สึก แต่เมื่อเธอเจอกับความเปราะบางของมนุษย์ เช่น ชายพิการที่เธอเลือกจะปล่อยไป หรือคนที่ช่วยเธอตอนล้มลงกลางถนน เธอเริ่มรับรู้ถึงความเป็นมนุษย์ที่ไม่ได้อยู่แค่ภายนอก แต่คือการเห็นอกเห็นใจ การช่วยเหลือ และความอ่อนโยนที่แท้จริง หนังยังเล่นกับประเด็นเพศและอำนาจได้อย่างทรงพลัง ช่วงแรกเธอเป็นผู้ล่า ใช้เสน่ห์ทางกายภาพและเป็นกับดัก แต่สุดท้ายก็กลับกลายเป็นฝ่ายที่ถูกล่า ถูกคุกคาม และถูกทำลายโดยผู้ชายอีกคนหนึ่ง ฉากจบที่เธอถูกเผาไม่เพียงแค่เป็นภาพที่โหดร้าย แต่ยังสะท้อนความจริงที่ว่าโลกใบนี้มักปฏิเสธสิ่งที่แตกต่างและทำลายมันทิ้งไป ในเชิงสัญลักษณ์ ผิวหนังคือเปลือกที่มนุษย์ใช้ปกปิดตัวตนที่แท้จริง ไฟคือการเปิดโปงการชำระล้างที่โหดร้าย และความว่างเปล่าหรือห้องดำ คือความตายและความไม่เข้าใจ และเส้นแบ่งระหว่างมนุษย์กับสิ่งอื่น ดังนั้น Under the Skin จึงไม่ได้เป็นเพียงหนังไซไฟสยองขวัญ แต่คือการสะท้อนว่าใต้ผิวหนังของมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นใครต่างเต็มไปด้วยความเปราะบาง ความโดดเดี่ยว และคำถามที่ไร้คำตอบว่าแท้จริงแล้วเราคืออะไร Outro สุดท้ายแล้ว Under the Skin ไม่ได้บอกเราว่าเธอคือใคร มาจากไหน และถูกส่งมาด้วยเหตุผลอะไร แต่สิ่งที่หนังฝากไว้คือการสะเทือนกลับมาที่เราในฐานะมนุษย์เอง เมื่อเรามองเข้าไปในใต้ผิวหนัง เราอาจจะพบเพียงความเปลือยเปล่า ความเปราะบาง และความว่างเปล่าไม่ต่างจากสิ่งที่เธอเป็น หนังเรื่องนี้จึงถามเราโดยไม่ใช้คำพูดว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรายังเป็นมนุษย์ บางทีคำตอบอาจไม่ใช่ร่างกาย อาจไม่ใช่ผิวหนัง แต่เป็นการเลือกที่จะมองเห็นกัน เข้าใจกัน และยอมรับในความแตกต่าง สิ่งที่หญิงสาวคนนั้นพยายามไขว่คว้า แต่ไม่เคยได้รับ Under the Skin จึงไม่ใช่แค่หนัง แต่มันคือประสบการณ์ที่จะค้างอยู่ในใจเราเหมือนเงามืด ที่เราถามคำถามซ้ำอีกครั้ง ว่าแท้จริงแล้วเราเป็นมนุษย์กันจริงหรือเปล่า ขอบคุณที่รับฟัง Movie with Kris นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์หนังเรื่องต่อไปที่อยากให้เราวิเคราะห์และสรุปให้ฟังครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ